ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวปฏิยารักษาแก้วกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ เรียนท่านประธานในพิธี ดิฉันนางสาวปฏิยารักษาแก้ว หัวหน้า วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะคะ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ จะเป็นคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยอีกวาระหนึ่ง ลูกเสือและผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โรงเรียนลำสนุ่นที่มาชุมนุมกันณที่นี้ได้พร้อมใจกันถวายราชสดุดีแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาที่ได้พระราชทานกำเนิดกิจกรรมลูกเสือขึ้นในประเทศไทย ในการเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ มีลูกเสือเข้าร่วมพิธีดังนี้ค่ะ ลูกเสือและเนตรนารีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามร้อยหกสิบ คน และผู้บังคับบัญชาลูกเสือจำนวน สิบห้า คน รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีถวายพวงมาลา พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ หก พร้อมถวายราชสดุดีและกล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือในลำดับถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนลำสนุ่นวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีค่ะ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา เเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี
เตรียมถวายราชสดุดี
ลูกเสือรำลึก
นั่ง
นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
ข้า ลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบงพระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมรี ทรงปราณีก่อเกือลูกเสือมา ทรง อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจวิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธวุฒิไกล ดังดวงจันทร์พระอาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพสุขสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาดเลย
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนลำสนุ่น กล่าวสดุดีและให้โอวาท แก่ลูกเสือและเนตรนารีโรงเรียนลำสนุ่นค่ะกองตรง
พี่น้องลูกเสือและเนตรนารีทั้งหลาย ด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่งของบรรดาลูกเสือเนตรนารี เพราะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย จากการรายงานทราบว่าบรรดาลูกเสือเนตรนารีที่มาพร้อมกันณที่นี้ ต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ด้วยการมาร่วมกันถวายพวงมาลา และถวายราชสดุดีณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ซึ่งสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศประกอบพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน และร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระองค์ท่าน ซึ่งเป็นประเพณีลูกเสือที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง นับเป็นโอกาสอันดีที่ข้าพเจ้าได้มาพบปะกับบรรดาลูกเสือเนตรนารี และผู้บังคับบัญชาอีกวาระหนึ่ง กิจการลูกเสือนับว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เพราะปลูกฝังค่านิยมพื้นฐานสำหรับเด็กและเยาวชน ในเรื่องความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต ความอดทน รู้จักใช้เวลาว่างบำเพ็ญประโยชน์ และสร้างความสมานฉันท์ในหมู่คณะ และเยาวชนลูกเสือทั่วโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไปสู่การพัฒนาประเทศ ลูกเสือเนตรนารีจึงต้องมีความศรัทธาต่อกระบวนการลูกเสืออย่างแท้จริง ถึงจะเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของชาติต่อไปในอนาคต หากดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ทรงทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตาม คงจะสมนัตที่พระราชปณิธานของพระองค์ สมดังพระราชหฤทัยทุกประการ ขอให้ทุกท่านสำรวมจิต อธิษฐานอัญเชิญดวงพระวิญญาณ พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดี สินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสู่สวงสวรรค์ชั้นดุสิต ทรงสถิตและทรงเสวยสุขในสัมปรายภพเป็นนิรันดร์
กองตรง วิทยาฮัท มือลง
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรีมาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง